สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา หรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์ สถิตที่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม คือชาวราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่เวียดเวิลด์ทาโร่นะคะ ในการเปิดตีความเรื่องราวประจำเดือนนี้นะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ เปิดไพ่ตามแบบ 12 ภพเรือนนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรกได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยคือการรอคอย หรือก็เป็นภาวะความรู้สึกอึดอัดใจบางอย่าง เด็กไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า <laughs> เด็กถือไม้เท้าคือความกระตือรือร้นนะคะ ความหวังนะคะ ตัวคุณน่ะมีความหวังในการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณกระตือรือร้นในการสร้างเงินสร้างรายได้และหาเงินมากๆเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะมีภาวะบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ แต่ไม่ได้หนักหนาอะไร โอ้ ใบที่ 3 ได้ไพ่ The Lover ค่ะ จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการถูกอุปถัมภ์ ถูกค้ำจุนนะคะ ทั้งจากคนรักคู่ครอง หรือว่าจากเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานเจ้านายนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรร่วมกับผู้อื่นทำได้ดี แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลบรรเทาภาระนะคะ ถ้ามีงานอะไรที่หนักๆเข้ามาก็จะมีคนที่คอยแก้ไขปัญหา คอยช่วยเหลือเสมอๆค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบรักพบคู่จากการสื่อสารจากโลกออนไลน์ หรือจากเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าคนที่เคยรู้จักกันอยู่พัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นความรักก็ได้ในช่วงนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคะ ไพ่แฮงแมนในเรือนที่ 4 ค่ะ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลหรืออึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือว่าความคิดเห็นของคุณในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยตรงกับคนที่บ้านเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่คุณจะต้องเข้าไปรับฟังปัญหาของผู้คนนะคะ ใกล้ตัวก็ได้นะคะ แล้วก็ King of Cup ราชาถือถ้วยในเรือนที่ 5 เนี่ยความรักดีนะคะ จะมีข่าวดีอันเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องของความรักใครที่โสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบนะคะ พระเสาร์จะอยู่ในเรือนปัตตนิจนถึงวันที่ 23 เดี๋ยวพระเสาร์ก็จะถอยหลังออกไปอะไรที่เป็นอุปสรรคขัดขวางเกี่ยวกับความสัมพันธ์ สิ่งใดที่ทำให้คุณยังไม่เจอความรักสักที หรือว่าสถานการณ์ที่ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับ คู่นะคะ จะคลี่คลายออกไปแน่นอนนะคะ ซึ่งบางทีก็อาจจะออกก่อนคลี่คลายก่อนที่พระเสาร์จะถอยหลังออกซะอีกนะคะ King of Cup ยังแปลถึงเรื่องของความใส่ใจนะคะ ช่วงนี้คุณถูกใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะ จากคนรักและคนใกล้ตัว หรือคุณอาจจะใส่ใจผู้อื่นมากเป็นพิเศษก็ได้นะคะ 9ถ้วยในเรือนที่ 6 ค่ะ ลาภผลมาเต็ม ยิ่งขยันยิ่งได้ทรัพย์ ยิ่งขยันยิ่งมั่งคั่งนะคะ ช่วงนี้การเงินจะดีนะคะ คุณจะรู้สึกสดชื่นและมีข่าวดีในเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สินและรายได้ค่ะ หรือคุณอาจจะได้เงินมาจากการแก้ไขปัญหา หรือการเจอกับปัญหาจะนำให้คุณ ไปสู่โชคทางการเงินก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการค้าปัญหาในเรื่องของการทำงานสุดท้ายแล้วพอคุณได้แก้ไขนะคะ ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา คุณก็จะเจอโชคลาภมาหลังจากที่ จัดการปัญหานั้นได้นะคะ 8 ไม้เท้าแปลว่าการเปลี่ยนแปลงและการเดินทาง มาในเรือนที่ 7 ที่เป็นเรือนคู่ครองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่จากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากการสื่อสารจริงๆนะคะ หรือช่วงนี้คนรักอาจจะพูดคุยกับคุณแบบสนิทสนมกลมเกลียว แล้วก็ อยากใกล้ชิดกันมากเป็นพิเศษ หรืออาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันกับคนรักนะคะ เรือนที่ 8 ได้ไพ่8ถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกล ซึ่งหมายความถึงการไปเที่ยวหรือการแบบออกสังคมมากกว่าเดิมไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน สังสรรค์เฉลิมฉลอง หรือว่าเดินทางเจรจาติดต่อประสานงานอะไรในช่วงนี้ อบรมสัมมนากับที่ทำงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้ามากๆเลยไม่ค่อยอยู่ติดที่ค่ะในช่วงนี้ 8 ถ้วยมาในเรือนที่ 8 6 ไม้เท้าในเรือนที่ 9ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ เป็นที่ยอมรับนับถือ ทำงานการสิ่งใดก็ตามแต่จะถูกชื่นชมในทักษะความสามารถให้ได้ภูมิใจในตัวเองมากๆเลย เรือนที่ 10 ได้ไพ่ The Magician จะมีความสำเร็จเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะเปลี่ยนแปลงปัญหาให้กลายเป็นความนิยมชมชอบหรือว่ารายได้นะคะ และทรัพยากร เดทในเรือนที่ 11 ค่ะ ไพ่เดทแปลว่าการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เรือนที่ 11 แปลว่าสังคม แปลว่าความ แปลว่าลาภผลนะคะ ลาภผลที่ได้มา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทุกขลาภก็คือถ้าคุณมีความทุกข์อะไร ถ้าคุณมีปัญหาอะไรในชีวิต และลาภจะตามมาในภายหลัง อย่างเช่นอาจ ถ้าหากว่าช่วงนี้ไม่สบายอะไรแบบนั้นนะคะ คุณก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ได้รับการสนับสนุน support ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือถ้าหากว่าไม่ใช่เรื่องราวนั้น Death ก็น่าจะแปลว่าการเปลี่ยนสังคม เพราะว่าเรือนที่ 11 เรือนที่ 11 เรือนลาภะนอกจากจะแปลว่าการได้ลาภผลโชคลาภมาแล้ว อันนี้คือแบบเจอความทุกข์ก่อนแล้วได้ลาภผลนะคะ ก็จะแปลว่า เปลี่ยนสังคม เพราะว่าเดทแปลว่าการออกจากจุดเดิมก้าวสู่จุดใหม่ เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าใครที่เคยเป็นมิตรก็เปลี่ยนเป็น คนที่เข้าหน้ากันไม่ติด โอ้อาจจะมีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เรือนที่ 11 บางทีก็แปลว่าคนใกล้ตัว หรือคนที่เคยสนิทสนม หรือคนที่เคยให้ผลประโยชน์กันมาก่อน อยู่ในสถานะที่เคยเกื้อกูลผลประโยชน์ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันมา มีเกณฑ์ว่า ช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนที่เคยเป็นมิตรกันกลายเป็นศัตรูหรือว่าแสดงออกในทางร้ายเข้าหน้ากันไม่ติด อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีมิตรเปลี่ยนเป็นศัตรูลาภะมรณะไพ่เดทขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ไม่เจอเรื่องเหล่านี้ แสดงว่าจะเจอการมักจะถูกนินทาว่าร้าย discredit เวลาตัวเองทำอะไรได้ดี เวลาที่ตัวเองโพสต์เรื่องส่วนตัวทั้งๆที่ไม่เกี่ยวกับใคร ก็จะมีคนที่คอยจ้องจะเอาไปนินทา จะเอาไปแบบ วิพากษ์วิจารณ์ได้ อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ เรือนที่ 12 โอ้ ราชินีถือถ้วยขึ้นมากับราชาถือถ้วย มีเกณฑ์ที่จะมีความรักเข้ามานะคะ และความรักในครั้งนี้หวานชื่นดูดดื่มกันมากนะคะ แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้รีบเปิดเผยอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องของสื่อโซเชียลอะไรหน่อยนะคะ หรือก็แค่ไม่อยากบอกใครให้รู้อะไรมากมาย เพราะว่าอาจจะมีคนที่ รอวิพากษ์วิจารณ์อยู่อย่างนั้นก็ได้ หรือคุณอาจจะอยาก เก็บไว้ดูแบบคล้ายๆกับว่ารอดูความสัมพันธ์ว่าจะมั่นคงจริงหรือเปล่า จะชัดเจนจริงหรือเปล่าภายภาคหน้าแบบก็ไม่เสียหายอะไรถ้ารอดูก่อนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะมีคอมมิตเมนต์เข้ามานะคะ จะมีการถูกแบบ รักใคร่อุปถัมภ์และเป็นความชัดเจนนะคะ ทีนี้มีไพ่สองดาบที่แปลว่าการตัดสินใจ การตัดสินใจ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย 7 เหรียญนะคะ การตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างระยะยาว 3 ถ้วย High Priestess High Priestess ก็คือทางเลือกของชีวิตใต้สำรับ Three of Wands Wheel of Fortune ชาวลัคนาราศีกันย์ ตัวคุณนั้น จะมีเหตุที่ทำให้อนาคตของคุณเปลี่ยนแปลง และเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม นะคะ และ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ดีกว่าเดิม เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่คุณปลอดโปร่งและโล่งสบายใจ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่อยากตัดสินใจคุณ ถ้าคือบางท่านนะไม่อยากเปลี่ยนแปลง ไม่อยากเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ไม่อยากออกจากจุดเดิม แต่โชคชะตามาถึง โชคชะตาที่ไม่สามารถต้านทานได้ Wheel of Fortune จะเร่งให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว หรือว่ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกมั่นคงอยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องอะไรที่เป็นสถานการณ์เปลี่ยนแปลงและต้องตัดสินใจเลือกครั้งสำคัญ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน การได้งานใหม่ การต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัย การต้องออกจากจุดหนึ่งไปอยู่ที่จุดหนึ่งนะคะ ตัวคุณจะสบายขึ้นที่การเปลี่ยนแปลงนี้มาถึงการตัดสินใจเข้าสู่เรื่องราวใหม่ๆในชีวิตจะมาถึงตัวคุณจะสบายใจขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น คุณจะหลุดออกจากกรอบของความเครียดและความวิตกกังวลได้มากขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยยอมหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีและมีผู้ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลและอุปถัมภ์อย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีเหตุเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ค่ะ งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ ดำรงตำแหน่งในรูปแบบที่ไม่เคยลองทำมาก่อน กลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่พอทำแล้วทำได้ดีนะคะ และสบายขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เป็นการก้าวไปสู่เรื่องราวใหม่ๆระยะยาวที่คุณจะได้ ใช้ชีวิตแบบ balance น่ะนะคะ แบบสมดุล เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ หรือบางท่านอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่จริงๆแล้วลำบาก แต่เข้าใจไปเองว่านี่คือแบบ ต้องเป็นอย่างนี้อะไรแบบนั้นนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วคุณ อยู่ในแบบที่คุณอาจจะอยู่ในจุดที่จริงๆแล้วลำบาก อยู่หรือว่าอึดอัดอยู่นะคะ และแต่ว่าถ้าจะให้เปลี่ยนแปลงก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีเรื่องราวอยู่ๆก็ผลักคุณน่ะ นะคะ โชคชะตาอยู่ๆก็ผลักคุณให้กระโจนเข้าสู่เรื่องราวใหม่ๆ หรือว่ารับสิ่งที่ตัวเอง รับสิ่งที่ตัวเองเป็นกังวลนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะไปด้วยดีแล้วก็คลี่คลายนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันค่ะ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรอีกคะ ฤาษีนาถมุนี พระนาถมุนี สัพพวิชาบรมครู คัมภีร์วิชา ปัดเป่ารักษา ถ้าหากมีปัญหาอะไรอยู่ พระพฤหัสบดี พระพฤหัสบดีกำลังจะพูดถึงพระพฤหัสบดีเลยที่อยู่ในเรือนภพ กลางฟ้าภพการงานภพที่ 10 นะคะ จะทรงพลังแล้วก็ส่งเสริมคุณนะคะ ตัวคุณนั้นคือคนที่ถ้าหากมีปัญหาอะไรภูมิปัญญาจะมาหานะคะ ความดีงามจะปกป้องคุ้มครองนะคะ สิ่งที่คุณทำมาจะเกื้อกูลสนับสนุนและ support คุณ ถ้า ไม่สบายอะไรอยู่ก็จะมีวิธีปัดเป่ารักษาได้ หรือถ้ามีปัญหาอะไรในชีวิตอยู่ จะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน แต่ว่ารูปแบบการแก้ปัญหาอาจจะ มีคนคอยช่วยเหลือหรือว่า มีคนคอยเมตตา หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือ วิธีการแก้ไขปัญหาของคุณ อาจจะมีอะไรที่คุณนั้นน่ะ เป็นกังวลในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วก็จะปัดเป่าและแก้ไขได้ทุกๆเรื่องราวเลยนะคะ ท้าววิรูปักษ์ เป็นที่เมตตามหานิยมนะคะ มีทรัพย์บาดาลมา พระอังคารทับตัว รอบนี้พระอังคารทับตัวนะคะ พระอังคารเป็นดาวประจำเรือน เป็นดาวประจำเรือนที่ 3 เรือนสหัชชะของคุณนะคะ ที่แปลว่าจะมีมิตรคอยเกื้อกูล ผู้คนที่คอยคุ้มครองและส่งเสริมและมอบโอกาสดีๆให้ แต่พระอังคารก็เป็นดาวประจำเรือนมรณะ เรือนที่ 8 ด้วยที่ไพ่ออกมานะคะ ก็แสดงว่า คุณจะมีทั้งคนที่คอยเกื้อกูลเกื้อหนุนมิตรดีสหายดี แล้วคุณก็อาจจะมีทั้งคนที่คอยแบบ อิจฉาริษยาหรือพยายามที่จะ เบียดเบียนนะคะ ทำอะไรไม่ได้มากอย่างน้อยๆก็ได้แซะหรือว่าอย่างน้อยๆก็ได้ สื่อสารที่ทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิดใจอะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้น่ะนะคะ <laughs> หรือคนที่เคยเป็นมิตร คนที่เคยเป็นมิตรกลับกลายมาเป็นศัตรูอะไรแบบนั้นนะคะส่วนคนที่ เป็น มิตรน่ะก็เกื้อกูลนะคะก็ช่วยเหลือนะคะก็พยายามที่จะปกป้องนะคะมันจะมี สถานการณ์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะเห็นโดยชัดเจนว่าผู้ใดคบหาได้ผู้ใดคบหาไม่ได้นะคะ แล้วก็กุล การมองโลกในแง่ดีพอเพียงน่ารักง่ายๆแล้วก็สบายใจระกาเปิดเผยกล้าหาญมั่นใจรสนิยมดีชาวลัคนาราศีกันย์ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆเลยนะคะมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นที่รักนะคะ คุณจะเจอคนที่เข้ามาแล้วก็ คลั่งไคล้ในตัวคุณเนี่ยมหาเสน่ห์เย้ายวนใจขึ้นมางั่งนะคะคุณจะเจอคนที่แบบค่อนข้างคลั่งไคล้ในตัวคุณคุณจะรู้สึกว่าความรักนี้ มันสบายมากเลยนะคุณแทบไม่ต้องพยายามอะไรคุณก็ถูกชื่นชมคุณก็ถูกรักนะคะ คุณจะถูกมองว่ามี รสนิยมดีนะหรือว่าคุณจะถูกมองว่าคุณเป็นตัวของตัวเองและยิ่งคุณเป็นตัวของตัวเองมากมายเท่าไหร่คุณก็ยิ่งดึงดูดความรักคุณก็ยิ่งดึงดูด คนที่เข้ามาแล้วอยากมอบสิ่งดีๆให้ นะคะหรือว่าถ้าหากว่ามี การทะเลาะเบาะแว้งมีปฏิปักษ์เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คนจะมองว่าคุณมี คนจะมองว่าคุณมีรสนิยมดีกว่าหรือว่าถ้าหากเข้าข้างคุณซึ่งก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเหตุผลนะคะมันดีกว่านะคุณดูจะมีคนที่คอยสนับสนุนชื่นชมและให้กำลังใจมากกว่าถ้าหากมีเรื่องกันในที่ทำงานหรือว่าถ้าหากเป็นปัญหาในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะผู้คนจะฟังคุณผู้คนจะให้เกียรติและสนใจความคิดเห็นของคุณมากกว่าคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะอะไรที่คุณพูดน่ะคนรอบตัวก็จะเข้าข้างแต่ว่าสำหรับผู้อื่นสำหรับคนที่เป็นศัตรูคนที่เป็นปฏิปักษ์ก็จะถูก มองในแง่ร้ายนะคะเหมือนกับตัวคุณจะมีภาษีดีกว่าถ้าเกิดมีเรื่องอะไรกับใครนะคะ คุณจะ ช่วงนี้นะคะ เหมือนกับสบาย ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ต่อให้มีปัญหาก็จะรู้สึกคลี่คลายได้สบายขึ้นราวกับว่ามี อยู่ๆสถานการณ์ก็เข้าทางคุณอยู่ๆเรื่องราวก็เข้าข้างคุณน่ะนะคะในความง่ายๆสบายๆนะคะ เป็นไปในเรื่องของลาภผลแล้วก็เงินทองด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินก็จะเป็นราชาโชค เดี๋ยวตอนนี้ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนที่ 10 ก็จะมีข่าวดีเรื่องการเงินแล้ว พอพระศุกร์ย้ายไปเป็นราชาโชควันที่ 22 สิงหายิ่งดีเลยอ่ะ การเงินจะดีมากนะคะ เปิดไพ่ต่อค่ะ อะไรอีกคะที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 นี้นะคะ ความโชคดี Good Fortune บางท่านมีลาภลอยนะคะ บางท่านมีโชคลาภมาถึงตัวก็จริงๆแหละ ดาวการเงินก็เป็นราชาโชค ดาวการเงินยังเป็นดาวศุภะด้วย เดี๋ยวจะเป็นราชาโชคด้วยนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ มีเกณฑ์มีลาภผลมาถึงตัว บางท่านหมายถึงถูกหวยรวยเบอร์ อุ๊ย บางท่านก็ทำงานก็ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ Period of Prosperity and Abundance นะคะ ยุคสมัยที่คุณจะได้กินดีอยู่ดี ยุคสมัยที่คุณจะมีฐานะทางการเงินที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ นี่ไงความรักมาแล้ว ความโรแมนติกจะลอยฟุ้งอยู่ในอากาศอยู่ในพื้นที่ของคุณ หรือโลกของคุณจะเป็นสีชมพู โลกของคุณจะสดใส Romance is in the air Psychic Ability ความสามารถทางจิต Trust your intuition ความสามารถทางจิตและเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ช่วงนี้อ่ะเซนส์ดีมาก เซนส์แรงมาก เป็นไปได้เพราะว่าพระเกศเข้าสู่เรือนที่ 10 ร่วมกับพระพฤหัสบดีนะคะ คุณจะเป็นคนที่คาดการณ์อะไรมักจะออกมาตามนั้น หรือว่ารู้สึกตังหงิดตังหงิดกับอะไรก็ให้เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าสิ่งใดจะต้องสื่อสาร กับคนแบบนี้อย่างไร หรือว่าเข้าหาคนแบบนี้อย่างไร หรืออยู่ห่างคนแบบนี้เอาไว้ดีกว่าในช่วงนี้ ให้เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองนะคะ เซนส์ของคุณจะทำให้คุณนั้นน่ะ รู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างเลย หรือว่ามองเห็นโชค หรือว่ามองเห็นสิ่งที่จะสามารถกลายไปเป็นโชคดีในอนาคตได้นะคะ คุณเป็นคนที่ถูกคิดถึงมากๆ คุณจะเจอความรักที่คิดถึงคุณตลอดเวลา อยากคุย อยากแชท อยากส่งข้อความ อยากเป็นฝ่ายทักหาตลอดเวลา ทำอะไรทำอะไรก็มักจะอยากมาเล่าให้คุณฟัง แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าคุณทำอะไร อยากถามคุณตลอดเวลาว่าคุณรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไง ข่าวนี้เป็นยังไงบ้าง อยากแบบคุยกับคุณตลอดเวลา คุณจะถูกคิดถึงเสมอ แล้วก็มักจะมีของมาฝากหรือว่า ถ้าหากว่าไปเจออะไรที่คุณชอบก็มักจะคิดถึงคุณน่ะนะคะ แล้วก็เอามาฝากอาจจะมีโชคในเรื่องของอาหารการกินได้กินฟรีได้เที่ยวฟรีหรือว่าได้อะไรดีๆมาโดยแรงอุปถัมภ์นะคะชัยชนะจากความพยายามค่ะ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคคุณจะแก้ไขได้หมดเลยนะคะ การมีส่วนร่วมเกี่ยวกับกฎหมาย บางท่านอาจจะ เดือนสิงหาคม บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับการไปสำนักงานกฎหมาย หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือ ขึ้นโรงขึ้นศาลอะไร ในช่วงนี้ จะได้รับความสำเร็จหรือว่า จะมีสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใดนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวจะออกมาในรูปแบบใด คุณจะได้สิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณผ่อนคลายและไม่ต้องแบกอะไรหนักหนา ชีวิตของคุณจะเข้าสู่ความสบาย ชีวิตของคุณจะเข้าสู่สิ่งที่ไม่ต้องแบกรับภาระหรือธุระหรือความรับผิดชอบอะไรมากมาย อะไรที่คุณรู้สึกว่าหนักหนาอยู่จะคลายลงและบรรเทา อย่างแน่นอนนะคะ คุณคือคนที่ จะได้รับความสบายใจจากเหตุการณ์นี้ ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับพระเสาร์ถอยออกจากการเล็งลัคนา อะไรที่เป็นภาระหนักๆจะหายไป ถ้าหากมีเกณฑ์ของการตัดสินใจอะไรร่วมกับผู้อื่น สิ่งที่จะมาถึงคือคุณนั้นจะ มีโชคเรื่องความสุขสบาย มีโชคเรื่องของการ เอาภาระ ออกไป เอาสิ่งที่คุณ รู้สึกว่ามันเป็นธุระที่หนักมากออกไป และเข้าสู่ช่วงเวลาโชคดีที่จะได้อยู่อย่างกินดี มีสุข balance ชีวิตนะคะ สบายมากขึ้นนะคะ สบายไปแบบยาวๆเลยแหละทีนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวที่มีเกณฑ์ว่าจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คือเรื่องราวใหม่ๆกำลังจะมา News บางครั้งคุณอาจจะคาดไม่ถึงด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดการไว้ด้วยในบางทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงไปสู่ช่วงเวลาของความกินดีอยู่ดีนะคะ Period of prosperity and abundance นะคะ รุ่งเรืองด้วยทรัพยากรพ้นออกจากภาระใหญ่ นะคะ สะดวกสบาย ชีวิตสะดวกสบาย ชีวิตจะแบบเข้าสู่ช่วง ปลอด ปัญหาหรือว่าปลอดภาระหรือว่า เลิกแบกอะไรบางอย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่มีเกณฑ์ว่าจะเกิดขึ้นนะคะ และต่อให้มีศัตรูปฏิปักษ์ ก็คนจะมองว่าคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณน่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเข้าข้างคุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันและเรื่องของความรักด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเข้าสู่ยุคสมัยดีๆนะคะ ที่จะพบรักและเป็นความรักที่คุณจะถูกเอาใจใส่มากๆเลย จะถูกคิดถึงมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย อย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ